เปิดตัวแล้วครับกับ OPPO Reno8 Series ก็มาตามคาดนะครับอย่างที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าอีกไม่นานเกินรอเนี่ย Reno8 Series ก็น่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับและรุ่นนี้ครับยังทำราคาเริ่มต้นได้ดีมากๆครับเพียง 12,000 กว่าบาท ส่วนจะมีสเปคหรือว่าจะมีรายละเอียดอื่นๆ อย่างไรนะครับเกี่ยวกับมือถือซีรีส์นี้ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับกับผม Dream Up Let's go ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปหลุดสเปคไว้นะครับด้วยความที่ Reno 8 Series นะครับก็มีวี่แววที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับและในที่สุดก็ได้เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งจริงๆนะครับซีรีส์นี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมี Reno 8 นะครับ Reno 8 Pro แล้วก็ Reno 8 Pro Plus นะครับแต่ผมอยากจะนำเสนอเป็น Reno 8 แล้วก็ Reno 8 Pro นะครับด้วยความที่มีโอกาสเข้าไทยสูงกว่านั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในที่ของการดีไซน์นะครับซึ่งจริงๆการดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกันนะครับผมด้วยความที่ฝาหลังของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามอร่ามแท้นะครับดูเรียบหรูแล้วก็กล้องหลังนะครับวางไว้บนฐาน ซึ่งฐานเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกันกับฝาหลังเลย แล้วก็กล้องหลังนะครับจะเป็นการเรียงตัวกันที่ค่อนข้างที่จะ balance มากกว่าเดิมเลยทีเดียวนะครับซึ่งสีฝาหลังนะครับในฝั่งของ Reno 8 แล้วก็ Reno 8 Pro เนี่ยจะมี 3 สีเหมือนกันนะครับก็จะมีสีดำสีฟ้าแล้วก็สีทองนั่นเอง ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Reno 8 Pro Plus นะครับพูดถึงนิดหน่อยก็แล้วกันนะฮะโดย Reno 8 Pro Plus นะมี 3 สีนะครับจะมีสีดำนะครับสีเงินแล้วก็สีมิ้นท์นั่นเองโอเค มาดูในด้านของสเปคกันดีกว่านะครับเริ่มต้นที่ Reno 8 ธรรมดานะครับโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ไปที่ 90 Hz แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ซึ่งในด้านของหน้าจอครับขึ้นชื่อว่าเป็น Reno อยู่แล้วนะครับผม standard มากๆเลยนะครับกับจอ AMOLED แล้วก็ค่า refresh rate 90 Hz ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีตามมาตรฐานของ Oppo Reno นั่นเองนะฮะส่วนในด้านของการทำงานนะครับรุ่นนี้ก็จะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับครอบทับมาด้วย Color OS เวอร์ชัน12.1 จากทาง Oppo CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 1300 Octa Core นะครับ GPU เลือกใช้เป็น Mali G77 MC9 ซึ่งในด้านของความเร็วความแรงก็ต้องยอมรับครับว่าใน rate ราคานี้เนี่ยถ้าจะเน้นประสิทธิภาพความเร็วความแรงจริงๆ ก็มีตัวที่แรงกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้มากๆนะครับใน rate ราคานี้ก็คือเล่นเกมได้แล้วก็ใช้งาน 5G ได้นะครับควบคู่กันไปทั้ง 2 อย่างเลยส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลมองด้วยกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะให้ความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 80 วัตต์ซึ่งทาง Oppo ครับเขาเคลมมาว่าจาก0ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 28 นาทีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวขยับมาดูในด้านของเจ้าตัว Reno 8 Pro กันบ้างนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.62 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ที่ 120 Hz แถมยังรองรับ HDR10 Plus อีกต่างหากครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass นะครับเสริมความแข็งแรงนั่นเอง ซึ่งในด้านของหน้าจอนะครับ Reno 8 Pro Plus เนี่ยก็จะทำได้ดีกว่าในฝั่งของ Reno 8 ธรรมดาอยู่นิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของค่า refresh rate ความสว่างหรือว่าจะเป็นการรองรับ HDR10 Plus นั่นเองนะครับส่วนในด้านของการทำงานก็จะยังรันมาด้วยกับ Android 12 อยู่นะครับครอบทับมาด้วย Color OS เวอร์ชัน12.1 จากทาง Oppo เหมือนกันเลยนะฮะส่วนชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับอย่าง Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1 ฟังไม่ผิดครับมันคือ Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Qualcomm ซึ่งตัวนี้นะครับมาบนสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรนั่นเองถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็คาดว่าน่าจะเร็วแล้วก็แรงนะครับพอๆกับ Snapdragon 8 Gen 1 แต่ก็อาจจะเป็นรองอยู่นะครับด้วยความที่ชื่อชั้นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับเครือข่าย 5G ด้วยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยตัวนี้จะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลนะครับบวกด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จอีก 80 วัตต์โดยชาร์จเร็วของเขานะครับ Oppo เคลมมาว่าจาก0ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จเพียง 31 นาทีเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับซึ่งบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยดีมากๆนะครับโดยเริ่มต้นก็จะเป็น Reno 8 ธรรมดาก่อนนะครับซึ่งรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB นะครับ Storage 128 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 12,800 กว่าบาทขยับขึ้นมาก็จะเป็น RAM 8 GB Storage 256 ครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 13,900 กว่าบาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับ RAM 12 GB Storage 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 15,400 บาทนั่นเอง ส่วนเจ้าตัว Reno 8 Pro นะครับรุ่นนี้ก็จะมี 3 ความจุเหมือนกันแน่นอนครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็น RAM 8 GB นะครับ Storage 128 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 15,400 บาทขยับขึ้นมาครับเป็น RAM 8 GB Storage 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 16,400 บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับ RAM 12 GB Storage 256 ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 18,000 บาทนั่นเอง ซึ่งราคาต่างๆที่ผมกล่าวมานะครับก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในฝั่งของประเทศจีน และถ้าเกิดว่าเข้าไทยจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาจจะมีการบวกราคาเพิ่มนิดหน่อยนะครับซึ่งก็น่าจะไม่เกินนี้นะครับรุ่นเริ่มต้นก็อาจจะอยู่ที่ 13,900 กว่าบาทนะครับก็จะเป็นราคาตามเดิมที่เคยเปิดตัว Reno 7 Series แล้วก็ Reno 6 Series มาก่อนหน้านี้นะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Reno 8 Pro Plus นะครับตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างแน่นอนครับในด้านของหน้าจอเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าตัว Reno 8 Pro เลยนะครับแต่ว่าชิปเซ็ตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ CPU เป็น Dimensity 8100 Max 5G Octa Core นั่นเองนะครับจุดต่างก็จะเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ในด้านของสีฝาหลังนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเรื่องกล้องเอยหรือว่าแบตเตอรี่เอยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยจะหยิบยกมาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็โอกาสเข้าไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจมือถือซีรีส์นี้นะครับบอกได้เลยว่าโอกาสเข้าไทยนะครับน่าจะเป็น Reno 8 ธรรมดาแล้วก็ Reno 8 Pro นะครับจะมีโอกาสเยอะมากกว่านั่นเองก็ไม่แน่อาจจะเปิดตัวมาเป็น Reno 8Z ก่อนนะครับซึ่งเราก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะครับว่า Reno 7Z หรือว่า Reno 7Z นะครับเปิดตัวมาก่อน Reno 7 ธรรมดาแล้วก็ Reno 7 Pro นั่นเองนะครับ และนี่เลยฮะก็คือทั้งหมดของ OPPO Reno8 Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือ Series นี้ชอบรุ่นไหนมากกว่ากันสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน